ไปที่บ้านไปที่บ้านขออภัย หลายท่าน โดยเฉพาะแม่เป็นจันทร์นั้นเป็นเจ้าภาพ เททองหล่อพระด้วย ทำบุญ บูรณะปิดทองพระแม่จามเทวีที่อนุสาวรีย์ด้านหน้าวัดทุกอย่างเลยครับ เป็นจำนวนเงินสด
โอเร สักยานังนันติวัฒโน เอ วังสวังวิจโย อปราชิตปันตังเต ปะวิโภ ตังพระมจาริสุปทัง กายกรรม วันโนเอวังทวังวิชโย สุขโนสุโมโห โตจะสุย นิตา เอ สีเสปะวิโภ คะเว ยะถาวะเมวะอิโตทินังเปตาสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท สัมภโรโค วินาศตุมา อันตรายโยสุขี เท ขายุโกภวสัพเพ โย สุขี เท ขายุโกภวะ วิวาทนาสีริสนิจังวุฒา อาจายโน
เป็นหลวงปู่เคลือบครับ
กำหนดการก็คือ หลวงปู่จะรับ
ปู่เคลือบอายุ
แขกบางส่วน
98
แล้วก็คุณน้านิชาภาคงจะรีวิว คงเข้าเรื่องไม่หมด
<laughs>
ที่เราเห็นเราผ่านไปผ่านมาก็เป็นท้องนาธรรมดา แต่ด้วยปรารภของ โยมยายโยมแม่ของพระเดชพระคุณพระเทพพระเจ้าปาโมกข์ พระเดชพระคุณท่านเข้าใจ ท่านรู้ถึง ภูมิจิตภูมิธรรมของโยมยายโยมแม่ กตัญญูบูชา ในความดำริ เขาเรียกว่าเกิดจากความกตัญญู
อันนี้เป็นตะกรุดอายุวัฒนะค่ะ
พุทธบริษัทสี่ที่พรั่งพร้อม บุญแวดล้อมอานิสงส์ส่งสุขสารอายุมั่นขวัญยืนชื่นบานเกิน มาปิดทองลูกนิมิตวัดพระนางจามเทวี สมกับมาณวัดที่เป็นมงคลธรรมแห่งพระองค์ท่าน
โยมขอแยกตรงนี้
เข้ามาพี่เข้ามานะครับขอบคุณมากครับผมแจ่มมากเลย เป็นแถวนะครับเป็นแถว ทีละคนครับ ใครยังไม่ได้ไปต่อแถวด้านหลังนะครับ เห็นไหมสวยงาม แล้วก็ดูแลกัน แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็ ถ้าใครยังไม่ได้มาต่อแถวฝั่งนี้เลยนะครับหลังผมได้เลยนะครับมาต่อฝั่งหลังผมได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 14 ถึง 23 อย่าลืมไปเที่ยวกันไปที่เสด็จพระนารายณ์นะครับ
เรียบร้อยนะท่านทั้งหลายให้เรียบร้อยต้องขอโมทนาเห็นภาพทุกท่านที่
มีรถนำ นี่ครับรถหลวงปู่มาแล้วครับ สาธุสาธุ สาธุครับ
ขอได้เห็นทุกคนนะครับอยู่ใน
มีชัดเจน แม่ผมมีชัดเจนเลย นั่ง
ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ
สวด ธรรมะธรรมัง สามให้บุญสามจบ หลวงปู่ก็เดินทางมาถึงที่จะประกอบพิธีพอดี ในช่วงที่หลวงปู่ เมตตาอยู่ เมืองอู่ทอง เมืองที่เล่า หลายๆท่านก็จะมีลูกศิษย์มีคนมาเล่าเป็น ก็ได้ นิมนต์พระสงฆ์ เพื่อ หล่อพระรูปพระแม่จามเทวี สององค์ อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุเมืองหิน หนึ่งองค์ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่เป็นเจ้าอาวาส และอีกหนึ่งองค์นั้น หลวงปู่จะ มอบไว้ที่มูลนิธิธรรมุทยาน คุณบรรพต เลย เอาเบ้า โยมช่างภาพผู้หญิงไม่อยากให้เข้าไปเลยนะโยม ทหารเองนะขอโทษนะหลวงปู่อาจจะไม่สะดวกโยม โยมภาพทางวัดแขกนะขอโทษนะ บางท่าน
รับที่นู่นเลยไหม ทั้งภาพขอแยกครับ ครับ
หลวงปู่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน หมอพักรักษาอาการ เป็นเวลาถึง8 วัน
สุขโนสุมุหุโตจะสุเย วาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินังปทาคินานิกัตวานลภันตเตปทาคิเนชยันโตโพธิยามุริสัพพยานังนันทิวัฒโนยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิตัง มา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากิเนกัตวานโนปโมนติสุนัขตังสุมังคลังสุปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทวานลภันตเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิโตทะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัฏฐัพพโตปโมทติสุมาทัตังสุมันทลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา
ไม่เข้าแล้วเพราะหลวงปู่ไม่สบายเดี๋ยวเป็นไม่สบาย
เจ้าที่พระราชทานอนุโมทนา
แต่ไม่ให้เข้า มาหลัง เอากลับมาผู้ว่า ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับหลวงปู่ไม่สบายครับ
เมื่อ นิมนต์เสร็จก็พระสงฆ์ทั้งปวงก็อนุโมทนา
ตวังวิจโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลัง ตังสุ ตังสุ
ยัง
รังสุปา
พอยัง
ติตังสุขโนสุโมโตจะสุ
เข้าเยี่ยมเร็ว เข้าไม่เข้า ไปไปแล้วไปมาพ่อปู่ ไม่สบาย
สัพพิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโก สัพพิ